สวัสดีพี่น้องของลุงสม มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอ ไม้พืชไม้ดอกไม้ประดับที่ขึ้นชื่อ ตกแต่งหน้าบ้านหลังบ้านสวยงามตระการตาล่ะครับพี่น้อง สบายหูสบายตา มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอ ต้นดอกกระดาษหรือว่าต้นเฟื่องฟ้าครับ สีม่วง สีชมพู ออกดอกสวยงามในช่วงฤดูหนาวล่ะครับ นี่เป็นดอกกระดาษหรือเฟื่องฟ้า ปลูกง่าย ปลูกในกระถางกะงามครับ เป็นพืชที่ทนแดดทนฝนนะครับ ปลูกแล้วก็ออกดอกออกผลได้ตลอดเวลานะครับ นี่สวยงามตระการตา ไปเบิ่งกับลุงสมสมุนไพร มื้อนี้มานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เห็น โอ้ย สวยงาม สวยงามครับ สวยงามตระการตา นี่แค่อยู่ในกระถางล่ะครับพี่น้อง นี่แค่กระถาง จัดไว้เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นรายได้นะครับ จะเพาะจะชำ กะปลูกได้ง่าย ปลูกได้ง่าย ปลูกประดับหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ไม้ดอกหน้าบ้านเป็นรั้วก็ได้คือกันตกแต่ง แล้วก็ให้ชอนไชขึ้นเป็นเครือเป็นเถาวัลย์ กะได้สวยงามคือกันครับ นี่คือดอกกระดาษ หรือเฟื่องฟ้า สีชมพู สวยงามตระการตาครับ โอ้ย ดอก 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 มีแต่ดอก บัดนี้หาใบบ่มีแล้วครับพี่น้อง หาใบไม่มี หาใบบ่มีเลยนี่ แค่กระถางหน่อยๆ ครับ แค่กระถางเท่านี้แต่สามารถที่จะปลูกนะครับ มีปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบ นี่สวยงามตระการตา ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม กับลุงสมสมุนไพรมานำเสนอให้พี่ให้น้อง ได้เห็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ที่สวยงามในช่วงฤดูหนาวล่ะครับพี่น้อง นี่ในช่วงฤดูหนาวสวยงามตระการตาครับ นี่เฟื่องฟ้าสีสวย สีสันงามนะครับ รับลมรับแดด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ลุงสมสมุนไพรแน่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ลุงสมขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ จากลุงสมสมุนไพร สวัสดีครับ